จำลอง มนศิลป์แม่สะอาดบุญมาชาติ พ่อขจิตบุญมาชาติขออนุโมทนาสาธุ กับโรงทานที่ได้มาให้บริการตั้งแต่เช้า
อืม อ้าวสาธุสาธุ โอ้อยู่ดีสำบายพอออดก็อยู่ดีสำบาย โอ้พอแหด รถเถ่าเนาะ อยู่ไปอยู่มา สาธุ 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 สาธุสาธุ
ตังสัมพันเต
สาธุ จุด
ปวาเรนิ
สาธุโอ้พ่อใหญ่ผาง
เตนวา สุเตนวา
โอ้พ่อใหญ่ดิด
ปริสักกายวา
สาธุสาธุ
ปะตันตุมัง
สุขกายสุขใจเด
อายัสมันโตอนุกัป้ปังอุปาทายะ
อ สาธุสาธุ
ปัสสันโตปฏิจริสามิ
สาธุสาธุ
ข้าพเจ้าขอภาวนาต่อสงฆ์
สาธุสาธุ
ด้วย
สาธุสาธุ
ก็ดี ด้วย
เย็นเย็นเนาะ
ก็ดี
มืด
ด้วย
โอ้
ความ
โอ้
เหตุสงสัยก็ดี
เกษียณแล้วบ่ล่ะ ยังอยู่
ขอ
เกษียณแล้วได้เนาะ เออสาธุสาธุเอา
เพราะ
อันนี้บ่เกษียณดอกอันนี้
ต่อสาวก
เนาะพ่อหมอนนั่นนี่เนาะ
ประสบจาก
สาธุสาธุสาธุ
ประทำการ แก้ไข
สุขกายสุขใจเด้
ต่อไป
อ
แก้ไขข้อประพฤติปฏิบัติ
แหม ยายพออยู่ เออสาธุสาธุ
ต่อไป วันภาวนา
สุขกายสุขใจ
ต่อพระสงฆ์
สมบูรณ์บริบูรณ์
จาก
เนาะ
ศึกษา ปฏิปวารณา
สาธุ อืมไว้เอาเข้าใจรถนะ อืม
ใส่กระเป๋านั่น
<laughs> อ่าสาธุเป็นไงแหละเนาะ โอ้สมบัติ เมธานี เนาะ <laughs> พ่อพี่เนาะ สาธุสุขกายสุขใจเด้อ สาธุสาธุ <laughs> อ้าวโอ้ยพ่อใหญ่บ่น สาธุ สาธุสาธุ สาธุสาธุ อ้าวสาธุสาธุ สาธุสาธุ ถ่ายงามๆหน่อยได้เนาะ ใครขี้ไล่แสดงว่าผู้ไทยบ่งาม สาธุสาธุ สาธุ พออยู่ล่ะ อยู่เย็นๆนั่นแหละเด้อ สาธุ สาธุคนเก่งคนเก่งเลย พออยู่ตัวละ เออสาธุสาธุคุณหนูใส่บาตรเออ สาธุ คุณหนูใส่บาตรสาธุ เออคนเก่งคนเก่ง
มือได้กลับไปครับพอ วันนี้แหละ
สาธุสาธุเลย โอ้นั่งเก้าอี้เนาะ สาธุสาธุเลย สาธุ สาธุสาธุ สุขกายสุขใจเด้อละเด้อ เย็นเย็น สาธุสาธุ
สาวบ่ คือแม่เด้อ
สาธุเลย เย็นเย็นเด้อละเด้อ สาธุ สาธุ สาธุเทละอันก็ได้เด้อละเอาผู้แรกเนาะ สาธุสาธุ
เสียงสูงเสียง
โอ้คนเก่งคนเก่งคนเก่ง เออสาธุ สาธุ โอ้
เมตตา ประทาน ผ้าพระกฐิน มาถวายใน วัดบ้านเก่าบ่อ โดยโปรดประทานผ้าพระกฐินให้ใน
หน้าตาคือ หลานหลานไอ้ศักดิ์
อืม
สาวเราเนี่ย
อ้าวสาธุสาธุ สาธุ
พระกฐินในวัดบ้านเก่า
สาธุ สาธุสาธุ พออยู่ โอ้ อยู่ไปอยู่มาไม่ใช่ผู้เฒ่าเนาะ สาธุสาธุ สาธุ สาธุ สาธุสาธุ
ทำไมน่ารักเหลือเกินเลย
สาธุ สาธุ สาธุเออเก่งเก่งไว้ละ สาธุ สาธุ สาธุสาธุ สาธุ อ้าวคุณหนูใส่บาตรสาธุโอ้เก่งเก่ง สาธุสาเย็นเย็นเด้อละเด้อ สาธุสาธุ โอ้ เสียงหน่อย สาธุ เอาละ
บริจาคโลหิต อยู่วัดบ้านเก่าบ่อนำผู้ใด บ่เคยบริจาคโลหิต หรือ เจ็บป่วยอ่อนๆแอดๆก็ลองมาบริจาคเบิ่งเผื่อมันสิ ทุเลาเบาบาง
สาธุ สาธุ อยู่ดีสำบายอยู่
พออยู่อยู่ขน่อย
เออ สาธุสาธุ สาธุ
แถวยาวนะครับ ไปที่สูงนะครับ
สาธุ
บ้านเก่าบ่อก็ประมาณเก้าสิบกว่ารูปนะครับ
สาธุสาธุ
เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูก
สาธุ
ในกิจกรรมบุญวันออกพรรษานะครับ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุ
บวรวิทย์นะครับมีเกือบจำชื่อไม่ได้นะครับ
สาธุ สาธุสาธุเก่งมาก
ซื้อบอก
สาธุ เอานั่งนี่เลยเนาะ เออเอาสาธุสาธุ เอาคุณหนู สาธุอะไร
เดี๋ยวนั่งเนี่ย
สาธุ สาธุสาธุ สาธุ เย็นๆเนาะ อืม สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุ สาธุสาธุ
สามารถร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ
อ้าว สาธุสาธุเออ
การ
สาธุ
ข้าพเจ้า
เอา
เอา
ก็ยังใส่อยู่พุ่นมั้งหั่น
ญาติโยม
ติดนี่บ่ได้ใส่
อยู่ดีสบาย สาธุสาธุ เย็นเย็นหลวงพ่อ อืม สาธุเอาละ
ไม่ดับน้ำกัน
สาธุสาธุ อ้าวว้ายคุณหนูบ่ใส่บาตรนะเว้ย
ที่จันยงนะครับ
สาธุสาธุอยู่ดีสบาย สาธุสาธุหลายนะ โอ้
ร่างกายแข็งแรงดีนะครับเจ้าคนนี้
เย็นเย็น
อากาศดีนะครับวันนี้ครับ ฝนฟ้าไม่ตกนะครับ
สาธุ สาธุสาธุ สาธุ อ้าวใส่บาตรคุณหนูใส่บาตรสาธุ สาธุ สุขใจสุขใจเด้อคนบุญ บ่ยากจักอัน คนบุญเนาะ